สวัสดีครับ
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 พวกเรากลุ่ม คิว ซี Mango Teen วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องคัดแยกโดยใช้เทคนิคประมวลผลรูปภาพ หรือ Mangosteen Classify Using Image Processing Technique ครับ ราชินีแห่งผลไม้ นี่คือฉายาของมังคุด ซึ่งเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ในเรื่องของการบริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ และที่สำคัญผลไม้ชนิดนี้ยังมีคุณค่าทางเศรษฐกิจอย่างมาก เนื่องจากภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยนั้นส่งออกมังคุดสูงเป็นอันดับที่สามของผลไม้ทั้งหมดในการส่งออก โดยมีปริมาณอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตันครับ สำหรับกระบวนการส่งออกผลผลิตของมังคุด กระบวนการและขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งนั่นก็คือการคัดแยกเป็นเกรดต่างๆครับ โดยปัจจุบันนี้มีการคัดแยกโดยใช้แรงงานคนเป็นหลักครับ โอเคครับ สำหรับการคัดแยกของมังคุดนะครับผมมีด้วยกันสองประเภทนะครับ คือการคัดแยกขนาดของมังคุดนะครับผม แล้วก็การคัดแยกคุณภาพของลักษณะผิวของมังคุดครับ ว่าเป็นมังคุดผิวลายหรือมังคุดผิวมันครับ โอเคครับ โดยจะพบปัญหาที่ตามมานั่นก็คือ การใช้แรงงานคนตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่มากมาย หรือหากต้องการที่จะติดตั้งเครื่องคัดแยกมังคุดดีๆสักเครื่องหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายจำนวนมากเช่นกันครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความแม่นยำในการคัดแยกแน่นอนครับ การคัดจากสายตาจากแรงงานคนแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งส่งผลให้ประสิทธิภาพในการคัดแยกมังคุดสูงไม่มากเท่าที่ควรครับ ซึ่งอาจจะทำให้การส่งออกผลผลิตของมังคุดในประเทศไทยนั้นโดนปฏิเสธ หรืออาจจะทำให้ราคามังคุดของประเทศไทยนั้นต่ำลง หรือว่าอาจจะมีการสั่งซื้อมังคุดจากประเทศไทยนั้นลดลงได้ครับ เราจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาเครื่องคัดแยกมังคุดโดยใช้เทคนิคประมวลผลรูปภาพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ครับ
ขั้นตอนในการทำโครงงานนะครับหนึ่งคือการรวบรวมรูปภาพนะครับสองคือการเตรียม Dataset นะครับสามคือการ train โมเดลสี่คือการสร้างฮาร์ดแวร์และติดตั้ง Raspberry Pi ครับ ห้าคือการทดสอบการทำงานครับ โดยเริ่มที่รวบรวมรูปภาพครับ เราจะคัดมีสี่ระดับนะครับ ก็คือ class A B C และ D ครับ โดย class A มีผิวมันมีรอยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ class B มีผิวลาย มีรอยเกิน ห้า แต่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และ class C ผิวลายมีรอยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และ D เป็นยางไหลผลแตกหรือผลเน่าครับ ต่อมาจะเป็นการทดลองจำแนกผลมังคุดนะครับ เรามี สอง การทดลองนะครับ การทดลองที่ หนึ่ง คือ YOLO วี โฟร์ Object Detection ครับ และการทดลองที่ สอง คือการใช้ Image Processing ครับ การทดลองที่ หนึ่ง ของ YOLO วี โฟร์ Object Detection นะครับ เรานำ Dataset ไป crop ใน RoboFlow และนำไปสร้างโมเดล เป็น Train เก้าสิบ Valid หก และ สี่ Test สี่ ครับ โดยเรานำไป Augmentation เพื่อให้ได้รูปภาพที่เพิ่มมากขึ้นครับ ต่อมาจะเป็นผลการ train โมเดลของ YOLO วี โฟร์ Object Detection นะครับ มีความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ และค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหกเปอร์เซ็นต์ ครับ การทดลองที่สองครับ ก็คือการทดลอง Image Processing นะครับ โดยเรานำเกรด A ไปหาค่า เอช เอส วี Histogram นะครับ โดยเรานำไป และเราก็นำไปสกัดสีนะครับ นี่ก็เป็นเกรด B ครับ เกรด C ครับ เกรด D ตามลำดับครับ โดยเราก็ตัวเลขทั้งหมดนี้ไปใส่ใน Excel นะครับ เพื่อที่นำไป train ครับ และนี่ก็จะเป็นความแม่นยำในแต่ละโมเดลนะครับ โดยโมเดลที่เราใช้จะมี Decision Tree เค เอ็น เอ็น เอ็ม แอล พี Classifier Random Forest และ Logistic Regression นะครับ โดย Decision Tree มีความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เค เอ็น เอ็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็ม แอล พี Classifier แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ Random Forest อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Logistic Regression อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ในส่วนต่อไปนะครับ คือการพัฒนาเครื่องฮาร์ดแวร์และติดตั้ง Raspberry Pi ครับ ครับ ในส่วนแรกนะครับ คือฐานเก็บมังคุดครับ ฐานเก็บมังคุดนะครับ เราจะประกอบไปด้วย แผ่นฮาร์ดวูด แผ่นอะคริลิกใส และกาวร้อนนำมาต่อกันครับ ส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนสายพานลำเลียงครับ เราใช้ผ้าไวนิล ท่อ พี วี ซี และเหล็กอลูมิเนียมฉาก เพื่อทำเป็นรางผลิตที่สองครับ ในส่วนของกำแพงนะครับ เราจะติดตั้ง servo แล้วก็ใช้ฮาร์ดวูดเป็นตัวขึ้นแบบครับ ต่อไปนะครับ คือหลักการทำงานของเครื่องครับ เมื่อมังคุดได้ถูกลำเลียงผ่านสายพานรางผลิตที่สองไปแล้ว เมื่อไปถึงณจุดที่กล้องสามารถตรวจจับได้แล้ว จะส่งข้อมูลผ่าน Raspberry Pi สู่ servo ให้ตีตามประตูที่เราได้เตรียมไว้ตามคลาส A B C ส่วนคลาส D จะปล่อยไหลลงไปเลยครับ ตัวอย่างการทำงานของเครื่องคัดแยกมังคุดของเรานะครับ ต่อไปนะครับ คือวิธีทดสอบเครื่องคัดมังคุดของเราครับ เราจะเตรียมมังคุดทั้งหมด สี่สิบ ผล โดยแบ่งเป็นคลาส A B C และ D อย่างละ สิบ ผลครับ ต่อไปนะครับนำทั้ง สี่ คลาส คลาสละ สิบ ลูก ใส่ลงไปในตะกร้านะครับ ตะกร้าละ หนึ่ง คลาส คลาส A หนึ่ง ตะกร้า B หนึ่ง ตะกร้า C หนึ่ง ตะกร้า และ D หนึ่ง ตะกร้าครับ นำทั้ง สี่ ตะกร้ามาเทลงในเครื่องคัดมังคุด โดยเททีละ หนึ่ง ตะกร้าครับ โดยสรุปผลการทดลองนะครับ เราจะมีการทดลองอยู่ สอง การทดลองคือ หนึ่ง YOLO วี โฟร์ สอง Image Processing โดยใช้ เค เอ็น เอ็น ครับ จากการทดลองนะครับ เรามี สอง การทดลองครับ หนึ่ง คือ YOLO วี โฟร์ สอง คือ Image Processing โดยใช้ เค เอ็น เอ็น ครับ จากการทดลองนะครับ พบว่า เค เอ็น เอ็น มีค่าความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมากกว่า YOLO วี โฟร์ ในขณะที่ YOLO วี โฟร์ มีความแม่นยำเพียง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ในส่วนของการอธิบายผลการทดลองนะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์ หนึ่ง นะครับ การสร้างระบบสายพานต้องมีความละเอียดอย่างมากนะครับในการติดตั้งมอเตอร์ เพื่อให้หมุนด้วยความเร็วคงที่ครับ สอง ครับ Image Processing สิ่งแวดล้อมมีผลอย่างมากครับ เช่นแสง สีในการออกแบบ ควรใช้วัสดุสีเข้มนะครับ เพื่อให้ตัดกับสีมังคุด และไม่สะท้อนแสงครับ สาม นะครับ ควรเพิ่มระบบไฟเพื่อลดแสงจากภายนอกครับ
ต่อมาจะเป็นผลการอภิปรายผลการทดลองเทคนิคการเทคนิคที่ใช้ในการจำแนกมังคุดนะครับหนึ่งคือการทำ augmentation ต้องระวังไม่ให้เกิดความสับสนของรายละเอียดที่สำคัญของมังคุด ในแต่ละคลาสเช่น ความสว่างหรือสีครับ สอง YOLO Object Detection ให้ความแม่นยำในการจำแนกมากกว่า แต่ใช้กับภาพเคลื่อนไหวกับกล้องแบบเรียลไทม์ไม่ได้ดีมาก เนื่องจากตัว Raspberry Pi มีข้อจำกัดเรื่อง เอฟ พี เอส ที่ต่ำครับ สามนะครับ Image Processing มีประสิทธิภาพในการจำแนกได้ดีกว่า YOLO ครับ แต่ว่าจะมีปัจจัยที่มีผลกระทบก็คือแสงจากภายนอกครับ ซึ่งวิธีแก้ไขของเราก็คือการเพิ่มระบบแสงสว่างเพื่อตัดเรื่องนี้ออกไปครับ
ครับ
ขอบคุณครับ